พี่เจฟจริงๆได้ยินพี่เจฟพูดในไลฟ์แล้วแหละ แต่ว่าไม่มีคลิปหลายคนอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์นะคะ ก็มีเทคนิคเรื่องการถ่ายน้ำเกี่ยวกับเวลาในการถ่ายน้ำบอกหน่อยว่าคือเป็นยังไงแล้วก็เหตุผลที่ทำไมถึงเลือกเวลานี้
ถ่ายน้ำปลาเนี่ยตอนเช้าดีที่สุด เพราะว่าพอเวลาเราถ่ายตอนเช้าเนี่ยเรายังมีเวลาทั้งวันในการสังเกตมัน ว่าน็อกน้ำไหมถ่ายน้ำแล้วปลามีอาการเป็นยังไงบ้างหรือเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ตอนเช้าเนี่ยมันจะมีเวลา แต่ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายเย็นเราถ่ายกลางคืน บางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกต อาจจะมันมืดสังเกตได้ไม่ดี เราไปนอนเช้ามาอาจจะ
ไม่ทันแล้ว
ยกอ่างเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ถ่ายน้ำที่ดีที่สุดของผมคือช่วงเช้า
พี่เจฟอย่างนี้สมมุติกรณีคนที่ทำงานประจำมาถ่ายเช้าอาจจะไม่อยู่ไม่ว่างทำยังไงดีอะเวลาไหนหรือยังไงได้บ้างคะ
อือฮึ ไม่งั้นก็ต้องวันหยุดแล้วล่ะก็ถ่ายเช้านั่นแหละแต่วันหยุดหรือว่าถ้าถ่ายกลางคืนคุณก็อาจจะกลับมาจากที่ทำงานแล้วถ่ายเลยแล้วก็ยังมีเวลาว่างที่จะมาดูมันต่ออย่างเงี้ย ถ่ายน้ำไม่สามารถทิ้งได้เลย ถ่ายน้ำแล้วต้องคอยสังเกตมันด้วย
ป้องกันการน็อกน้ำ
ถูกดีที่สุดก็คือเวลาเช้า
ในไลฟ์คนจะชอบเข้ามาบอกเสมอว่าถ่ายน้ำไว้เสร็จเช้ามาปลาตุยอย่างนี้ใช่ไหม
อืมใช่ถูกต้อง
ค่ะมันก็จะแก้ไม่ทันเนาะ
เช้าคือดีที่สุด
เคล็ดลับหรือใครไม่ว่างเช้าแล้วกลับจากที่ทำงานช่วงเย็นถ่ายน้ำช่วงเย็นให้เฝ้าดูอาการก่อนประมาณนั้นค่ะทุกคน
อืม
คลิปหน้ามีเทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับการถ่ายน้ำให้ด้วยนะคะ